นี่ครับนี่คือท่าสอบท่าที่1นะครับเราจะให้จอดนะครับชิดขอบทางด้านซ้ายห่างจากฟุตบาทไม่เกิน25เซน นะครับ วิธีการมองอย่างไรนะครับกะอย่างไรว่า25เซนนะครับด้านหน้าของเราให้นักเรียนมองด้านหน้านะครับจะมีเส้นนะครับสีเหลืองที่พื้นถนน นะครับ ขอบฟุตบาทจะเป็นเส้นขาวเหลืองนะครับที่พื้นถนนจะเป็นขอบสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลือง ให้ล้อรถนะครับ ชิดเส้นสีเหลืองไว้นะครับหรือเหยียบก็ได้ แต่ถ้าเกิดล้อรถของเราเนี่ย เกินจากเส้นสีเหลืองอันนี้คือเกิน25เซน นะครับหลักการง่ายๆนะครับให้นักเรียนมองที่กระจกด้านซ้าย มองไปที่ล้อหลังตอนนี้ล้อหลังเหยียบเส้นสีขาวเห็นไหมครับ เราก็เอาเกณฑ์ตัวนี้ล้อหลังเนี่ยเหยียบเส้นสีขาวไปเรื่อยๆ จนไปเหยียบเส้นสีเหลือง นะครับ ให้นักเรียนเริ่มใส่เกียร์หนึ่ง นะครับใช้เกียร์ต่ำเกียร์หนึ่ง นะครับแล้วเปิดคลัตช์นะครับประคองรถนะครับ ให้ขนานกับขอบทางด้านซ้ายไปเรื่อยๆนะฮะ มองที่เส้นนะครับให้ล้อโอเคทับเส้นไปเรื่อยๆได้ครับ กลับให้ขนานไปเรื่อยๆนะฮะ เสร็จแล้วให้มองด้านหน้านะครับอย่าให้เลยเส้น นะครับ โอเค หยุดรถได้เพียงครั้งเดียวนะครับอยู่ในจุดที่กำหนดห้ามเกิน1เมตรนะครับ ระหว่างเราขับมาก็คือประมาณ1เมตรก็จะมีเส้นสีขาวอยู่2เส้นให้รถเราถึงเส้นนะครับที่1แต่ไม่เลยเส้นที่2นะครับอันนี้คือท่าสอบท่าที่1ครับ ง่ายไหมฮะ
ง่ายครับ
มีเทคนิคนะครับง่ายๆมาเรียนแล้วได้เทคนิคและได้ความรู้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะเข้าสู่ท่าที่2โอเคหยุด ถอยหลังกลับนะครับอันนี้คือท่าสอบนะครับท่าที่2นะครับให้เดินหน้า และถอยหลังในทางตรงนะครับในช่องว่างนะครับให้ขับรถไปนะครับไม่ชนและไม่เบียดหลักนะครับ ห้ามรถหยุดนะเคลื่อนตัวไปตลอดจนท้ายรถเราพ้นจาก กรวยหรือหลักต้นสุดท้ายและหยุดให้ถอยหลังกลับนะครับใช้ได้เพียงเกียร์เดียวและรถห้ามหยุดนะครับ วิธีการขับนะครับ ให้นักเรียน เดินหน้าโดยตลอดและรถห้ามหยุดเริ่มเลยครับ พอหน้าพ้นแล้วมองที่กระจกครับอย่าให้รถเลยเสานะครับแล้วหยุด นะครับให้รถพ้นแล้วหยุด โอเคเสร็จแล้วถอยหลังกลับนะฮะขณะถอยหลังนะครับห้ามชนห้ามเบียดหลักเหมือนเดิมนะครับรถห้ามหยุด วิธีการมองก็มองซ้ายและมองขวานะครับมองสลับ อย่ามองไปจ้องไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ครับก็ประคองไปเรื่อยๆนะครับรถห้ามหยุดพอหน้ารถนะครับพ้นเสานะครับ ต้นสุดท้ายแล้วหยุดนะครับอันนี้คือท่าสอบท่าที่2นะครับ วิธีการมองก็มองสลับนะครับมองซ้ายสลับขวานะครับ เป็นระยะให้นึกถึงเลยครับชีวิตจริงถ้าเราไม่มองนะครับอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับแซงจากด้านซ้ายได้ นะครับ โอเคจบครับท่าที่2สวยงาม ท่าสอบท่าที่3นะครับ ให้เดินหน้านะครับ หยุดนะครับให้เป็นแนวขนานเสร็จแล้วให้ถอยหลังนะครับเข้าจอดในช่องว่างด้านซ้ายนะครับเป็นมุม45องศานะครับพอจอดเป็นแนวขนานเสร็จแล้วให้ขับรถออกนะครับอันนี้ ตามหลักสูตรแล้วให้ใช้เกียร์ได้ไม่เกิน7เกียร์ ครับนับหนึ่งตั้งแต่เราเริ่มถอยหลังเลยนะครับจนออกนะครับไม่เกิน7ครั้งนะครับ แต่เรามาโรงเรียน นะครับ เราไม่ใช้ถึง7เกียร์นะครับครูจะมีเทคนิคให้นะฮะให้ใช้แค่2เกียร์ ถอยหลัง เข้าจอดเสร็จแล้วเดินหน้าออก นะครับยังเหลืออีก5เกียร์เอาฝากไว้ นะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคดีๆที่เราจะ ถ่ายทอดนักเรียนแล้วนำไปใช้ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ถึง7เกียร์ใช้แค่2เกียร์ถอยหลังเข้าจอดแล้วเดินหน้าออกจากช่องว่างด้านซ้ายนะครับ วิธีการ นะครับก่อนที่เราจะขึ้นรถทุกครั้งให้นักเรียนนะครับ หันตัวไปมองด้านหลังนะครับว่ามันมีรถสวนมาหรือเปล่านะครับแล้วเปิดประตูก้าวเท้าขึ้นไปนะครับ ให้ ขึ้นตอนขึ้นให้เดินหน้าขึ้น พอจะลงรถให้ถอยหลังลงนะครับไม่มีการเอาท่าลงมาหรือโดดลงมานะครับ นักเรียนเริ่มเลยครับ ให้เราเอาเท้าเหยียบไปที่คลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ เหยียบให้สุดถนัดไหมถ้าไม่ถนัดปรับเบาะถอยหลังครับ
ถนัดแล้วครับ
อันนี้เข่ายังงออยู่ให้ปรับเบาะถอยหลัง โอเค นะครับอันนี้เหยียบคลัตช์สุดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรามือจับที่พวงมาลัยอยู่ที่9กับ3นาฬิกานะครับ เสร็จแล้วหลังชิดเบาะถ้าเบาะไม่ชิด เราก็ปรับเบาะขึ้นมาปรับเบาะขึ้นมาครับ ขึ้นไหม อันนี้จะหายากนิดหนึ่งโอเคนะครับตอนนี้ต่อไปนะครับจับคืนพวงมาลัยให้ตรง คือจับ2มือครับหมุนพวงมาลัย2มือ ไม่มีการล้างจานนะฮะ นะครับโอเค นะวิธีการจับพวงมาลัยให้จับอยู่2มือนะครับไม่มีล้างจานอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ล้างจานนี้อันตรายมากถ้าเกิดเรากำลังเลี้ยวแล้วเราใช้มือเดียวถ้าเกิดรถเราเกิดตกหลุมตกแอ่งขึ้นมาพวงมาลัยมันจะดีดนะครับทำให้รถเราเสียการทรงตัวหรือลื่นถลายออกถนนได้
ครับ
นะครับการจับพวงมาลัยต้องจับอยู่ที่3กับ9นาฬิกาแบบนี้ นะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับต่อไปเรามาดูระบบนะครับตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับหรือเบรกลมนะครับถ้าเราจะปลดเบรกนะครับให้ดึงขึ้น อันนี้คือเราปลดเบรกมือนะครับวิธีการเอาเบรกลงนะครับดึงขึ้น แล้วง้างลงมาให้อยู่ในล็อกนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับมีทั้งหมด8เกียร์ นะฮะ ยิง low นะครับจะมี1ถึง4นะครับพอรถเราวิ่งได้รอบยิง high ยิง high ก็ยิงขึ้น นะครับ ก็เกียร์1เป็นเกียร์5 นะครับเกียร์6เป็นเกียร์2เกียร์7เป็นเกียร์3เกียร์8เป็นเกียร์4นะครับพอเราวิ่งรถไปพอรถเราเบานะครับให้เรายิงรอบมาที่
ครับ
สโล นะครับยิงสโลมาแล้วก็ค่อยๆตกมาที่เกียร์ต่ำนะครับต่ำในที่นี้ไม่ใช่ลงไปเกียร์หนึ่งนะครับ ให้ลงมาที่เกียร์สี่ เนาะจนรถใกล้ๆหยุดนิ่งนะครับให้ปลดเกียร์ว่าง นะครับแล้วจอด นะนี่คือขั้นตอนการ ต่อไปนะครับอันนี้ครูจะแนะนำท่าสอบเดี๋ยวจะให้นักเรียนเดินหน้านะครับเทียบ ขอบทางด้านซ้ายนะครับแล้วให้มองที่กระจกด้านหลังนะครับให้ท้ายรถ ให้ท้ายรถเสมอกับเสาต้นนี้ต้นที่อยู่ด้านหน้าเราแล้วหยุด โอเคไหมเริ่มใส่เกียร์เลยครับเดินหน้า
ผมดูนะครับ
มองกระจกหลังนะครับ เห็นซุ้มล้อไหมซุ้มล้อตัวสุดท้ายก็คือด้านท้ายรถของเรา นะครับให้ดูซุ้มล้ออันสุดท้ายเลยหรือที่ดูที่กลวยที่ด้านท้ายนะฮะตัวนั้นก็คือเสมอด้านท้ายรถของเราอยู่ ด้านหน้านะครับให้เรามองนะครับให้รถเป็นแนวขนาน นะครับมันแนวขนานจะไม่มีจุด mark นะครับไม่มีจุด mark ให้มอง อะไรทั้งสิ้นให้มองด้านท้ายอย่างเดียวแล้วหยุด เคลื่อนตัวเลยครับ ปลดเบรกมือใส่เกียร์หนึ่งครับ โอเค เคลื่อนตัวไปให้ขนานนะครับ แล้วมองที่กระจกด้านซ้ายพอท้ายเสมอกับหลักต้น นี้เราหยุดนะครับ ดูที่ด้านท้ายนะครับให้เสมอหลักโอเคครับหยุด นะครับ step นี้ให้นักเรียนหักพวงมาลัยด้านซ้ายทั้งหมด นะครับ ซ้ายหมดเลยฮะ นักเรียนเห็น เสาต้นที่3ไหมครับนับจากตัวแรก1 2หรือ3นะครับเสาต้นที่3เห็นไหม
ครับ
นะครับนับในกระจกนะ
ตัวไหนครับชี้หน่อย
จะมีเสาต้นที่1เสาต้นที่2เสาต้นที่3ก็อยู่ติดกับเสาไฟ นะครับให้เราถอยแล้วมองกระจกด้านขวา นะครับคราวนี้เป็นมองกระจกด้านขวา นะครับถอยไปจนเจอกรวยต้นที่3ถอยช้าๆนะกรวยต้นที่3ใส่เกียร์ถอย โอเค เจอกรวยต้นที่3แล้วหยุด นะครับมองขวาอย่างเดียว ช้าๆครับช้าๆต้นที่ 1ต้นที่2
หนึ่ง สอง
ให้เห็นต้นที่3ครับให้เห็นให้ด้านรถขนาน โอเคครับด้านรถขนานต้นที่3ปุ๊บนะครับคือล้อตรง นะครับล้อตรง โอเคเราลองเคลื่อนตัวดูว่าตรงไหม ถ้าตรงแล้วหยุด นะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนดูล้อหลัง นะครับล้อหลังตัวแรกทับเส้นสีเหลือง ที่พื้นถอยเข้าไปครับ ล้อหลังตัวแรกนะครับทับเส้นผมอะไรจับนิ่งๆครับยังไม่หัก ถอยให้ล้อหลังทับเส้น โอเคเสร็จแล้วหักพวงมาลัยขวาหมดเลยครับ ขวาหมดหักหมดเลย แล้วค่อยถอยเข้าไปฮะ หักให้สุดหักให้สุดเลยครับ แล้วถอยเข้าไปให้ขนาน อันนี้เราดูด้านซ้ายแล้วคันนี้ นะครับ ให้มองด้านซ้ายแล้วนะครับให้เป็นแนวขนาน ยังไม่ต้องคืนนะถอยไปเรื่อยๆจนพอขนานแล้วเราหยุด ถ้ามันตึงก็คลายพวงมาลัยนิดนึงนะครับป้องกัน power เราเสีย นะครับคืนนิดเดียว ถอยเข้าไปให้ขนานนะ โอเคพอขนานแล้วหยุดคือล้อตรงครับ แล้วถอยหลังอีก ดูว่าล้อตรงหรือเปล่า นะครับถอยหลังดูว่าล้อตรงไหม โอเคพอล้อตรงแล้วหยุดเลยครับ นี่คือเข้าท่าสอบ นะฮะ คือจอด ให้ชิดขอบทางด้านซ้าย นะครับไม่เบียดไม่ชนนะครับและให้เป็นแนวขนานเสร็จแล้วออกเลยครับหักพวงมาลัยขวาหมดแล้วออกเลยเดินหน้า ให้สัญญาณไฟเลี้ยวด้วย ให้หมดเลยฮะ โอเคแล้วเดินหน้าออกเลย อย่าลืมล้อหลังด้านซ้ายนะครับ ระวังรถเบียดถ้าเราออกแล้วเราลืม วงเลี้ยวนะครับของรถใหญ่อยู่ที่ล้อหลังนะครับให้ดูได้นะครับ ไม่เบียดแล้วเราก็ไปได้เลยครับ โอเคนะครับนี่คือ2เกียร์นะถอยหลังเข้าจอดและเดินหน้าออกจากช่องว่างนะครับตามกฎแล้วนะครับกฎระเบียบของกรมการขนส่งไม่เกิน7เกียร์โอเคไหม โอเคครับจบครับ